กิจกรรมยามเช้าของน้องซูชิเช่นเดิมครับ ก็ยังคงชอบกับการขับขี่ รถยนต์ส่วนตัวของเขานะครับ ในสนามหญ้าสีเขียวสวยสดงดงามเลยนะฮะ บรรยากาศก็แช่มชื่นดีเนาะ ที่บอกแช่มชื่นคืออะไร เมื่อคืนนี้ฝนตกครับ นะ โหหญ้าก็ดูเขียวใสสวยงามเลยครับ ต้นไม้โดยรอบสนามหญ้าของน้องซูชิก็ดู สวยงามเลยนะฮะ เขียวสดใสเลยจริงๆนะฮะเนี่ย
จับต้น ต้นไม้
เออ
จับต้น
ครับ
ยังเรา
โอ้โห ขับรถตอนเช้าๆเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแหละครับเนี่ย อารมณ์ดีนะ นี่ นี่ พูดอะไรครับลูก พูดอะไรครับ สวัสดีเพื่อนๆกันแล้ว เออ เดี๋ยววันนี้ก็หลังจากขับรถเสร็จ อาบน้ำล้างหน้าล้างตาเสร็จ วันนี้น้องซูชิก็จะไปฉีดวัคซีน ที่โรงพยาบาลครับ วันนี้ไปหาคุณหมอ กลัวหมอไหม ไม่กลัวครับ เออ <coughs> อืม นะฮะ อืม เนาะ บรรยากาศดีนะนี่นะ เออ <laughs> เออ เอาลองเปลี่ยนมุมมันบ้าง เออ ลองเปลี่ยนมุมบ้าง ลองให้น้องซูชิ ขับไปอีกทางหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะ ดูเขากัน เป็นยังไงบ้าง โอ้ ไป เออ นี่เลยครับ เอาน้องซูชิพูดอะไรหน่อยครับ ว่าไงบ้าง ตื่นเช้าๆมายังไง ไปชวนเพื่อนขับรถยังไง หา ตื่นมาเช้าๆออกกำลังกายว่าไงลูก <laughs> เป็นนักขับรถอย่างเดียวเลย นี่ นี่ นี่เลย โอ้ <laughs> ชอบมากเลยนะฮะเนี่ย อุ้ย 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 เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังงี้แหละ เอ้ย โอ้ย อืม อืม โอ้โห ขับเลยครับ ลูกขับเลย อืม นี่เลย <laughs> เออ อืม ความสุขของเด็กๆหนูๆน้องๆเนี่ยนะครับ เนาะกับการได้จับของเล่นนะ ให้มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันก็เป็นความสุขนะครับ ถ้าดูแล้วก็เป็นเหมือนกัน โอ้โห น้องซูชิบอกว่าขับรถไปทำงานหาเงินนะฮะ ไม่รู้เขาเห็นคุณป๊าป๊าขับรถไปทำงานหรือเปล่า
อนนท์มาจังเป็น
เออหางานทำงานหาเงินไปโรงเรียน โอ้โห ใครสอนครับเนี่ย ใครบอกให้ซูชิต้องทำแบบนี้ฮะลูก ฮะ อยากทำเองเหรอ หรือว่ามีใครบอกหรือเปล่า
อะไร
ใบไม้ครับ
อัมบะบะบะเจบะ
อ่า เดี๋ยวป๊าเก็บใบไม้ทิ้งไปด้วยครับ เออ ใบไม้ครับ เอาขับรถก่อนครับ ดูรถก่อน ดูหนทางก่อน อืม โอ้ย ไปขับไปเรื่อยๆ <chuckles> เอา เอา มานี่เลย เดินหน้ามาหาป๊าป๊าหน่อยเร็ว ขับมานี่เลยครับลูก <chuckles> สงสัยแบตจะหมดนะเนี่ย เริ่มช้าๆแล้วเนี่ย แบตเตอรี่ใกล้หมดแล้ว โอ้โห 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 เออ แบตจะหมดจริงๆด้วยนี่ เออ โอ้ ต้องเปิดเพลงฟังก่อนนะ เออ เออ เอา เช้าๆนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ